ขนาดของมุม D P E เท่ากับศูนย์องศา ให้บอกชนิดของมุม พร้อมอธิบายเหตุผล ขนาดของมุมเท่ากับศูนย์องศาก็เป็นมุมอะไรคะ มุมศูนย์ เหตุผลก็คือ มีขนาดเท่ากับศูนย์องศา